เป็นเพื่อนๆ จะยอมแลกไหมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะ โดยมีคนโพสต์ที่ Marketplace นะครับ ประมาณว่าเขามีแรม Corsair หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า Bus ห้าพันสองร้อย อยู่ หนึ่ง ชุด สามารถแลกอะไรได้บ้าง จนมีคนทักไปขอแลกนะครับ ให้เลือกระหว่างการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ของ พี เอ็น วาย หรือจะเอาตัวหน้าจอ ASUS ยี่สิบเจ็ด นิ้ว คิว ดี โอ แอล อี ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเจ้าของแรม Corsair นี้เนี่ยก็ขอแลกกับตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะ ทั้งคู่ก็ทำการแลกเปลี่ยนกันได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต แต่กลับกลายเป็นดราม่านะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเลยนะ เพราะว่าตัวแรม Corsair ชุดนี้เนี่ยมีราคาสูงถึง สองพันสองร้อย เหรียญหรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ในขณะที่ตัวการ์ดจอมีราคาแค่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น พอเรื่องนี้เป็นกระแสเข้านะครับ ทางเจ้าของแรมเดิมเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจก็ได้ทักหาเจ้าของการ์ดจอเดิมด้วย ผลปรากฏว่านะครับทางเจ้าของการ์ดจอเดิมนี่เนี่ยเขาได้อัปเกรดการ์ดจอให้ใหม่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ของ ASUS นะ เรื่องทั้งหมดก็จบลงที่ตรงนี้นะครับ แต่เอาจริงๆนะตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ นี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณแค่แบบ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะ